เป็น skin พังควินชมพูชมโอเคก็ได้ไปชมต่อไป49มา
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีสิค่ะหัวเกรียนทุกท่านนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชมวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วชมมี2กิจกรรมชมเป็นชุดใหม่ชมครับเป็นชุดอาหารนะชมครับกับเติมปั๊บรับร่มฟรีชมเป็น skin นะครับน่าจะเป็น skin ไม้เบสบอลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมจะพาไปดูกันอีกทีชมนี่ครับเนี่ยร่มกันน้ำชมครับต้องไปดูมันเป็น skin ของอะไรชมครับก็ เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลย โอเคผู้ชมก็ไปดูร่มก่อนดีกว่าผู้ชมนี่ครับ สาดน้ำผู้ชมครับ top up สาดน้ำผู้ชมครับอ๋อกันสาดน้ำผู้ชมครับก็กิจกรรมนี้เริ่มแต่วันที่27จนถึงวันที่29ผู้ชมผมไม่ถึงสิ้นเดือนผู้ชมอยู่แค่2วันผู้ชมเป็นกิจกรรมเติมปั๊บรับร่มฟรีผู้ชมก็คือแบบว่าเติมเพชรนะครับ299เพชรรับไปเลยผู้ชม skin นี้ผู้ชม มันเป็นไม้เบสบอลนะผู้ชมก็คือเป็น skin ไม้เบสบอลผู้ชมอย่างสวยผู้ชมน่าจะถือได้ด้วยถือได้ผู้ชมแล้วก็เวลาสังหารก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นผู้ชมก็ สวยงามมากผู้ชมคือเป็นร่มผู้ชมเป็นร่มเป็ดน้อยผู้ชมมีเหมือนกับว่ามีน้ำวนรอบผู้ชมครับคือแบบว่าสวยมากผู้ชมครับนี่ ก็สำหรับตัวนี้จะได้ฟรีผู้ชมสำหรับคนที่เติมเงินนะผู้ชมครับย้ำว่าฟรีสำหรับคนที่เติมนะผู้ชมก็คือว่าฟรีสำหรับสายเติมผู้ชมเราสามารถถือได้ผู้ชมเพียงแค่เติมเพชรนะครับ299เพชรผู้ชมครับก็ราวๆ89 บาทผู้ชมถ้าเกิดเติมในเว็บขั้นเทพผู้ชมก็จะอยู่ที่89 บาทเท่านั้นแต่เติมในเกมก็ประมาณ100กว่าบาทผู้ชมครับก็รับล่มไปได้เลยฟรีผู้ชมสำหรับล่มตัวนี้ผู้ชมสำหรับสายเติมนะผู้ชมอยู่แค่2วันเท่านั้นผู้ชมครับใครก็ถ้าเกิดใครอยากได้ก็อย่าพลาดผู้ชมแล้วก็อย่างมันเป็นสีเหลืองผู้ชมก็คือว่ามันเป็นของที่ คือมีมูลค่าผู้ชมแล้วมาแจกฟรีผู้ชมเห็นปะแต่มันก็สวยจริงๆนะสามารถถือได้ด้วยผู้ชม ถือล่มผู้ชมเดี๋ยวนี้ไม่ถือคาตานะแล้วต้องถือล่มเงินแทนนะผู้ชมก็สวยงามมากนะผู้ชมครับสามารถที่จะ หาซื้อกันได้ผู้ชมครับก็สุ่มไม่ได้สุ่ม แค่เติมเพชรก็ได้แล้วผู้ชมโอเคแต่ว่าอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยผู้ชมนั่นคือกิจกรรมตู้สุ่ม8ทีผู้ชมก็คือกิจกรรมนี้นะครับ นี่เลยกิจกรรมชุดใหม่ผู้ชมตู้สุ่ม8ทีผู้ชมแล้วที่สำคัญคือมีชุด นี้ผู้ชมที่ผมยังไม่มีนะครับ แต่มาแยกส่วนผู้ชมนี่ครับชุด เป็นชุดอาหารนะผู้ชมคือเหมือนกับว่าชุดผู้ชายมันมารอบหนึ่งใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเหมือนชุดผู้ชายมันจะมารอบหนึ่งเลยผู้ชมมันมาชุดผู้ชายกับไอวอลแล้วก็ระเบิดผู้ชมเคยมาแล้วผู้ชมที่เป็นชุดผู้ชายกับไอวอลระเบิดชุดผู้หญิงเพิ่งจะมาผู้ชมก็สวยงามมากผู้ชมเป็นชุดอาหารผู้ชมนี่ แล้วก็ที่สำคัญเลยมีกระเป๋าด้วยผู้ชม เป็นกระเป๋าเหมือนฮอทดอกนะผู้ชมแล้วก็ จะนี่ผู้ชมครับสามารถ ใส่ผู้ชมก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนแบกนะของกินมาผู้ชมแบกขนมปังมาผู้ชมมันนี่ กระเป๋าสามก็จะเป็นแบบนี้ผู้ชมก็ค่อนข้างที่สวยผู้ชมแต่มันใหญ่ไปหน่อยนะ ผมว่ามันค่อนข้างใหญ่ผู้ชมมันจะแบบดูเทอะทะไปหน่อย แต่ว่าสวยงามมากชมแล้วก็ส่วนใหญ่ของในตู้นี้จะเป็นของที่ผมไม่ค่อยมีชมมันไม่มีเลยชมมันก็เลยน่าสนใจชมแล้วก็ เหมือนเดิมชมว่าตู้นี้กติกาก็คือให้เราตัด2อย่างที่เราไม่ต้องการชมแล้วเรามาดูดีกว่าว่ามันจะหมดกี่เพชรชมสำหรับตู้นี้นะครับไหนเอ่ย อ๋อลืม เลือกก่อน มาดูชมว่าตู้นี้หมดกี่เพชรเริ่มที่9เพชรชมบวก49เพชรบวก99เพชร บวก149บวก249บวก349บวก399เท่ากับ 1,300 เองเหรอ9บวก49บวก99บวก149บวก อ้าวลืม199ผมลืมบวก199ไม่ใช่ครับนี่บวก199ไปด้วย อ่าฮะ1,502เพชรอันนี้น่าใช่ชมบวก9บวก99บวก149แล้วก็ บวก249บวก349บวก399บวก199โอเคชมครับ1,502เพชรน้ำชมหมดตู้นะครับชมก็จะอยู่ที่1,502เพชรนะครับหมดตู้นี้นะครับการันตีได้ชุดกับ ได้ชุดแน่นอนชมชุดผู้หญิงนี้ชมแล้วก็ได้เป็นในส่วนของกระเป๋าแน่นอนชมการันตีนะครับหมดตู้นะชมก็อยู่ที่1,502เพชรนะชมสามารถลองสุ่มกันได้ชมครับหรือถ้าใครดวงดีก็อาจจะได้ก่อนชมผมก็จะมาลองดูไม่ว่า ผมจะดวงดีหรือเปล่าผมดูผมตัดอะไรดี คือส่วนใหญ่เป็นของที่ผมไม่มีหมดเลยชมก็เลยจะตัดเป็นของที่แบบว่าไม่สำคัญแล้วกัน นะครับเพราะว่าถ้าได้อะไรมาเนี้ยคือก็เป็นของที่ผมไม่มีหมดชมมันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นตู้นี้ค่อนข้างคุ้มชมเพราะว่า ของส่วนใหญ่เหมือนจะไม่ใช่ของเก่ามากชมแต่ชุดนี้เหมือนจะมากิจกรรมแล้วมั้งเคยมากิจกรรมแล้วแต่ผมไม่มีชมก็คือแบบว่ามันก็เลยดีชม เพราะว่าอะไรที่ไม่มีได้มามันก็โอเคหมดชมเนี่ย จังหวะนี้ ออกพังกวินก่อนชม เป็น skin พังกวินชมพูชมโอเคก็ได้ไปชมต่อไป49มา ออกเป็นส่วนของกางเกงชมครับ ตู้นี้ดีนะเพราะว่า คือส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยมีของในนี้ชมมันก็เลยว่าได้อะไรมามันก็ดี แต่มันก็ยังล็อกเหมือนเดิมชม ได้รองเท้าชมโอเคนะครับ ก็ได้ส่วนของรองเท้ามา โอเคชมตู้นี้ก็คือเหมือนเดิมชมก็คือหมุนมาตู้ชมอยู่7วันนะชมครับถ้าอยากรู้ว่าเอ้ยอยู่ถึงวันที่ไหนแน่นอนครับพี่มันอยู่ยังไงนี่ก็ ตั้งแต่วันที่7นะชมจนถึงวันที่3ชมครับก็ตู้นี้นะครับอยู่ถึง3พฤษภาคมชมใครที่ อยากได้ชมก็รีบๆหน่อยชมหมด3พฤษภาคมชมแต่ว่าล่มเนี้ยไปก่อนชมว่าหมดวันที่9ชมเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ล่มต้องเติมก่อนนะชมไม่งั้นก็จะอดไปนะชมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ เป็นหนึ่งกิจกรรมที่เข้ามาในช่วงนี้ชมก็คือว่า ช่วงนี้ก็ GM ก็แจกเยอะคุณผู้ชมมีกิจกรรมแจกฟรีแล้วก็มีกิจกรรมเสียตังค์เข้ามาด้วยคุณผู้ชมก็เป็นสีสันนะครับมาให้เล่นกันคุณผู้ชมแต่ว่าเหมือนตอนนี้คนจะฮือฮากันใหญ่เรื่องที่ว่าROV ไป X กับ ดาบพิฆาตอสูรใช่ไหมคุณผู้ชมครับเห็นแบบโอ้โหเต็ม TikTok เลยคุณผู้ชม skin ของทันจิโร่แล้วก็ skin ของเนซึโกะคุณผู้ชมมันค่อนข้างน่าสนใจคุณผู้ชมเสียดายนะคุณผู้ชม Free Fire ไม่ค่อย X กับอนิเมะไหนแล้วนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวนี้แต่ถ้า Free Fire X จริงๆ Free Fire ก็ไม่ค่อยจะแบบว่า ไม่ค่อยจะ ก๊อปโมเดลมาเท่าไหร่คุณผู้ชม Free Fire X ที่ไร Free Fire ชอบออกแบบชุดเองคุณผู้ชม และออกแบบได้แย่กว่าของจริงนิดนึงคุณผู้ชมผมแบบแอบผิดหวังคุณผู้ชมคือแบบว่าจริงๆถ้าเกิด X ไม่น่าออกแบบเองคุณผู้ชมมันสู้ mod ไม่ได้คุณผู้ชม คือแบบว่าชุดที่ Free Fire ออกแบบเองกับชุดที่ผู้เล่นลง mod นี่คือแบบ mod ดูดีกว่าคุณผู้ชมคือแบบว่ามันรู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่ค่อยใช่คุณผู้ชมมันไม่ค่อยโอเคเหมือนแบบเฮ้ยไม่ค่อยเหมือนแบบ ที่ผู้เล่นลง mod เขาทำเลยคุณผู้ชมก็เลยว่า ถ้า X จริงๆก๊อปโมเดลมาดีกว่าไหมคือแบบว่าคือ X อ่ะก็คือ X กับเขาแล้วคือแบบว่าเราเสียค่าลิขสิทธิ์แล้วเราก็เอาโมเดลคือแบบว่ารูปแบบอะไรเงี้ยตามเขาเลยคุณผู้ชมไม่ต้องไปออกแบบเองคุณผู้ชมเพราะว่าการออกแบบของ Free Fire บางทีมันก็คือแบบยังไงอะ ถ้าเป็นของฟรีมันโอเคคุณผู้ชมแต่เป็นของที่ว่าเราไปจับมือใครปุ๊บนี่คือแบบ มันไม่ดูดีคุณผู้ชมมันดูแบบ <laughs> ยังไงยังไงไม่รู้คุณผู้ชมผมก็เลยแบบเฮ้ย ถ้าเกิดจับมือกันจริงๆเราออกแบบเองดีกว่าคุณผู้ชมประมาณนั้นนะครับก็นี่คือหนึ่งกิจกรรมที่เข้ามาในวันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยคุณผู้ชมไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ